เทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังพันเต ภัตตานิสปริวรานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิสปริวรานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆารตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์ และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเทอญ โอกาสนี้ขอความเมตตาหลวงพ่อพระครูสถิตปัญญาคุณผู้เป็นประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียคถาขอนิมนต์ครับ
ในนามคณะสงฆ์ <coughs> ก็สมมุติเป็นประธานกล่าวนำ เราสมุกถาคถาที่กล่าวพูดถึง ความ <coughs> ไพเราะและคาถาที่สะอาด หมายถึงหลักธรรมในทางพุทธศาสนาที่เราท่านทั้งหลายเข้าใจดี วันนี้เราก็เป็นเสาศักดิ์สิทธิ์อีกวันหนึ่งที่ดวงจิตทุกๆดวงมารวมเป็นพลัง หนึ่งเดียวกัน ในที่โลกแจ้งเป็นสมาคม เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของชีวิตคือเป้าหมายเพราะชีวิตคือการเดินทาง และเดินไปไหน พระพุทธเจ้าบอกเป็นผู้รู้ที่แท้จริงเดินไปหาฝั่งที่ควรจะถึง ฝั่งที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบมีสองฝั่งฝั่งที่หนึ่งเป็นพระบาลีกถามคทีปรากฏว่านิพพานังปรมังสุขัง ฝั่งนี้ประเสริฐปลอดภัยสูงสุดก็คือพระนิพพาน ฝั่งที่สองเรียกว่านัตถิสันติปรังสุขัง ความสุขใดๆในโลกที่เราปรารถนา ยิ่งกว่าความสงบเป็นไม่มี วันนี้เรา เรียกว่าตั้งพื้นฐานเดินทางเข้าไปสู่ฟังทั้งสองประการแล้วก็จะมีอานิสงส์มหาอานิสังสาไม่รู้จบ เพราะฉะนั้น สมัยหนึ่งที่พระพระเจ้าสุโธทนะเรียกว่าทรงป่วยหนัก แล้วก็มีเรื่องจนชาวบ้านมาร้องเรียนเช้าขึ้นมาก็ไปอยู่บ้านโน้นบ้านนี้มีของกินแล้วกลับ แต่โอ้วันว่าประชาชนเดือดร้อน พระเจ้าสุโธทนะป่วยหนักตกใจยิ่งหนักกว่าเดิมเพิ่มความหนักของความป่วย ในที่สุด พระเจ้าทราบเรื่องก็เสด็จไปเยี่ยม เรียกว่าคนมันมีทุกข์เนาะระบาย อะไรก็ได้ขอให้พ้นใจสบายจะผิดจะถูกไม่สน เอาประชาชนก็ร้องเรียนว่าถามว่าจริงไหม พระเจ้าปลอดภัย ที่ลูกไปทำอย่างนั้นสงสารเขาพูดแค่นี้อยู่เพราะอะไร อยากให้คนเหล่านั้นรู้จักแชร์รู้จักแบ่งปันเท่านั้นเอง กินก็พ่อกินไปวันๆชาวอินเดียก็ไม่มีบาตรไม่มีพระเรากินแล้วแต่มีเอามือรองแล้วก็กินกินตรงนั้นแหละหน้าบ้านคน จะให้พรหรือไม่ไม่ทราบ อาจจะให้มั่งในใจลึกๆนั่นเรื่องราวที่การเดินทางของดวงจิตของเราให้ปลอดภัยทั้งกายหยาบและกายทิพย์กายหยาบคือตัวตนยาวานาคืบเนี่ยกายทิพย์สิ่งที่อยู่ภายในไม่ทราบว่าเป็นของใครของพ่อแม่ใช่ไหมไม่ใช่ อาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรเจ้าหนี้ลูกหนี้ก็ได้ มาให้ผลเราเมื่อเราบังสว่างตลอดทั้งกลางวันกลางคืนเอาว่าตามแล้วกันเนาะพุทโธเมนาโถ
โทเมนาโถ
ธัมโมเมนาโถ
ธัมโมเมนาโถ
พระอริยสังโฆเมนาโถ
พระอริยสังโฆเมนาโถ
พุทโธธัมโมสังโฆ
พุทโธธัมโมสังโฆ
อาราธนานังกโรมิ
อาราธนานังกโรมิปสิทธิเม
ประสิทธิเม เอออันนี้ก็เรียกว่าของศักดิ์สิทธิ์ฝากไว้วันเสาร์นี้เด้อให้ปลอดภัยจิตทุกดวงปลอดภัยปลอดภัยตั้งใจรับพรหายใจลึกๆรับพรเอาไว้
สาธ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรน
ุ รับพรนะคะ
ติสาครังเอวเมวะโตตินังเปตนังอุปกปติ อิจิตังปริตังตุมังคิปเมวะสมิจตุสเพปุเรตุสังกปาชันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา ยันตุสัมภโรโคเมดาสตุมาเตภวะตวันตรายโยสุ โยโกภวะอภิวาทนาสีลิสเน ทาปจายโนจัตตารโอธรรม ทันติอายุปโนสุขัง ภาลังอันนี้คือกำแพงเจ็ดชั้นเนื้อว่าตามมือให้ขึ้นใจสเพสตา
ตาสตา
สทาโหนตุ
สตาหนตุ
อเวราสุขชีวิโน
ยาสุ
กตังปุญญัง
กตังปุญญัง
พลังไมหัง
พลังแรง
สัพเพภาคี
สัพเพภาคี
ภาวันตุเต
ภาวันตุเต
เอวังโหตุภวตุสัพพมังคารังราคันโตสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนัสดาสตถิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังราคันโตสัพพเทวตาสัพ ธัมมานุภาเวนัสดาสตถิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังราคันโตสัพพเทว สัพพสังฆานุภาเวนัสรันสตถิ ภาวันตุเต
โอ้
ค่ะในลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่าน
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับนะฝั่งทิศ ตะวันออกนะครับก็จะมีกิจกรรมข้าวใหม่กับอาหารอร่อยนะครับ หลังจากที่ทุกท่านได้ทำบุญตักบาตรเสร็จแล้วขอเรียนเชิญได้นะครับร่วมในกิจกรรมนะครับข้าวใหม่แล้วก็อาหารอร่อยนะครับทางทิศตะวันออกของเราก็จะมีกิจกรรมในน้ำพริกสิบสามอย่างนะครับท่านใดที่มีความประสงค์ที่จะ ชิมน้ำพริกทั้งสิบสามอย่างเรียนเชิญได้นะครับฝั่งทิศตะวันออกนะครับก็มีกิจกรรมข้าวใหม่แล้วก็อาหารอร่อยนะครับเรียนเชิญได้ นะครับขอเรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนนะครับร่วมในกิจกรรมได้หลังจากที่ ซึ่งวันนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับจากวัดกลางสุรินทร์แล้วก็วัด
เราเริ่มทำบุญตักบาตรกันแล้วนะคะทั้งสองฝั่งแล้วนะคะ
บุรพารามพระรามหลวงเฉลิมพระเกียรติเมตตา มาเป็นเนื้อนาบุญของเราในเช้าวันเสาร์นี้นะครับซึ่งเป็นเช้าวันเสาร์แห่งความเป็นมงคลอีกวันหนึ่งนะครับซึ่งได้รับเกียรติจากท่าน ชำนาญชื่นตารองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในพิธี นะพร้อมทั้งท่านผู้มีเกียรติหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนนะครับได้มาร่วม บำเพ็ญบารมีบำเพ็ญทานบารมีด้วยกันนะวันนี้เราได้กรอบกำแพงป้องกันตัวที่หลวงพ่อท่านได้ให้นะก็คือการเมืองสุรินทร์นะครับที่ได้ร่วมจัดสถานที่ ในการทำบุญตักบาตรในครั้งนี้ขอบคุณท่านอสปกครองจังหวัดสุรินทร์นะครับที่ ร่วม เดินรับบิณฑบาตร่วมกับคณะสงฆ์แล้วก็นำภัตตาหารไปถวาย
จะมีการร่วมตักบาตรทั้งสองฝั่งนะคะฝั่งทิศตะวันออกและฝั่งทิศตะวันตกนะคะ พระสงฆ์ก็จะออกรับบิณฑบาตจาก หน่วยงานข้าราชการพ่อค้าประชาชนร่วมกันทำบุญตักบาตรทุกๆวันเสาร์เป็นกิจกรรมที่ดีของจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะที่เผยแพร่ออกไปสู่ทั่วโลกนะคะ เราก็ อยากให้ทุกคนทุกท่านนะคะมารับชมนะคะกิจกรรมดีๆของทางจังหวัดของเรานะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStylesก็ มีโอกาสได้มาถ่ายทอดนะคะ นำ ประเพณีดีๆนะคะ ที่สวยงามค่ะออกไปสู่ทั่วโลกเราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจนะคะ ในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดนะคะต้องกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็ ทำบุญในวันนี้ขออ้างอิงอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลนะคะช่วยดลบันดาลให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกคนทุกท่านทุกประการอายุวรรณสุขภละปฏิทานธนสารสมบัตินะคะ ร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจน รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะสุขสมหวังจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ เจอกันใหม่เสาร์หน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวนะคะสวัสดีค่ะ